DICE ครับ คุณอ่านเห็นไหม มันเขียนว่า มานี่นี่นี่เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังเดี๋ยวผมอ่านให้ฟัง มันเขียนว่า That's how dice roll. การก้าวเดินไปข้างหน้าของ Dice จะมีพวกเราเคียงข้างเสมอ นี่คือสิ่งที่แฟนๆอยากจะบอกกับทุกคนนะครับ คุณลองคิดดูสิว่าเขารักคุณมากขนาดไหน รักเขาให้มากๆนะครับ That's how dice roll, man.
เอาจริงว่าผม เอาจริงว่าผม กั้นร้องไห้กันตั้งแต่หลังเสร็จที่เจพิมพ์ไป ก็ เอาจริงเราไม่คิดว่า วันหนึ่งจะ มีคนรักเราได้ขนาดนี้ แบบ มันพิเศษมากๆอะแบบ เอาจริงๆทุกคนอยู่backstage ตอนได้ยินเสียงทุกคนทุกคนก็จะร้องไห้แล้วอ่ะมัน แล้วยิ่งเจอป้ายไฟอีกอ่ะ เอาจริง ก็ดีใจไงดีใจแบบว่าชีวิตนี้มีป้ายไฟอันเบลอละ แต่ก็เก็บตังค์เอาไว้กินข้าวกันบ้าง โอเคเปล่า อะไรนะ ลองกินดูลองกินดู
Dice ครับ
เดี๋ยวต้องเก็บไปซื้อการ์ดอีก
Dice ครับ
เอา
ของขวัญที่แฟนๆอยากจะมอบให้พวกคุณเนี่ยมันไม่ได้มีแค่นี้นะครับ ผมขอ นำของขวัญออกมาให้ทุกๆคนแล้วกันนะ
อุ้ย นี่ละนี่ละ
น่ารักอ่ะ
มีแถมทิชชู่ด้วย
อันนี้คืองาน handmade นะครับ
เอาจริงกินข้าวบ้างป่ะเนี่ย อิ่มเลย
มันอิ่มความสุขจนล้นออก
ออกปากนอนตะแคงยังไม่ได้เลยมันจะไหลออกทางหู
มันไหลออกจากหู
ใครบอกให้ต่อบทเนี่ยมันพูดไม่ได้
โอ้โห
ทุกคนทุกคนเรามานั่งเรียงกระดานแล้วก็ชูรูปกันดีกว่า
เออเอามามา
ได้สิได้สิ
ไม่ได้ไหมจะยืนเหรอ ยืนหรือนั่งนะ
นั่งไหมนั่งไหมจะได้กันเอง
อ่ะนั่งไหมอ่ะ
นั่ง
กันเอง
มามา
ได้ไหมไม่ไหวแล้วอ่ะยืนไม่ไหว
มาขยับมาใกล้ๆขยับมาใกล้ๆ
เอาทุกคนนั่งนั่งพับเพียบนั่งพับเพียบสวยๆเออเอา
ขอตัวแทนหนึ่งคนได้ไหมครับ เป็นยังไงบ้างครับ พูดอะไรถึงแฟนๆของเราหน่อยได้ไหม
ก็ผมแล้วกันครับแต่ว่า คือ ไม่นึกว่าแบบจะมีวันนี้วันที่แบบว่า ทุกคนในที่นี้แบบว่า พร้อมใจรักพวกเราขนาดนี้ แบบสิ่งที่แฟนๆมอบให้แบบ มันยิ่งทำให้ตัวผมแล้วก็วง ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะคิดเหมือนกันว่า พวกเราอยากจะทำวงให้เราดีขึ้นไปอีกทำให้เก่งขึ้นไปอีกทำให้แฟนๆภูมิใจในตัวเรา แล้วก็ <laughs> พวกเราจะทำให้ได้ครับ
เก่งมากๆครับ
เอ้ย
ผมจริงๆผมชอบความรู้สึกนี้มากๆนะครับ เป็นความรู้สึกที่มันรู้สึกอบอุ่นมากอะแต่ว่าด้วยณตอนนี้เราก็เลทกันมาแล้วนะครับ ผมเลยต้อง
โอ้ยครับผม
ขอโทษจริงๆในการที่เราอาจจะต้องบอกลากันแล้วอ่ะผมอยากจะให้leader ครับ
ครับ ครับผม
ฝาก อะไรถึงแฟนๆ ฝากอะไรให้เขาติดตามเราได้ยังไงบ้างต่ออะไรอย่างเงี้ยครับ
ฝากงาน
ฝากงานหน่อยครับ
ครับผม สวิตช์อารมณ์แป๊บหนึ่ง นี่ละนี่ละ ครับก็ฝากเพลงเดบิวต์ของพวกเราด้วยนะครับ เพลงโมนาลิซาครับผม ตอนนี้น่าจะ on ใน YouTube แล้วครับ Tada Labels ครับผม แล้วก็ฟังได้ตามสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มเลยครับ ฝากปั่นวิวด้วยนะครับขอบคุณครับ เดี๋ยวผมไปบีบนะครับในทวิตไปเลย เก่งมากผู้ว่ากระทรวงการไดซ์
โอเค ขอบคุณมินมากๆนะครับผม แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับผมต้องสุดท้ายแล้วจริงๆ ขอโทษด้วยนะครับผม อยากจะขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะครับผมที่มานั่งอยู่ตรงนี้นะครับผมสื่อมวลชน แล้วก็ทุกๆคนที่เป็นรวมถึง partner ของเราด้วยนะครับผมแล้วก็แฟนๆทุกๆคนที่ดูอยู่ทางบ้านด้วยนะครับผมก็ ขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณสเฟียร์ฮอลล์แล้วก็ศูนย์การค้าเอ็มสเฟียร์ด้วยนะครับผมสำหรับสถานที่ในการจัดงานในวันนี้นะครับผม ก็ขอโทษจริง ๆ ที่มันต้องจบแล้วทุกคนครับ เรามาบอกลาแฟนๆ ไปพร้อม ๆ กันได้ไหมยืนยืนหน่อยยืนหน่อยยืนหน่อยมา เดี๋ยวเราไปพร้อม ๆ กันนะไปพร้อมๆกันนะ
ครับ
หรือว่าเราอยากพูดปิดเลยไหม
เดี๋ยวผมพูดปิดได้ครับ
โอเค ไม่ต้องทำงานแล้ว
ทุกคนรู้ keyword ยัง และสำหรับฤกษ์งามยามดีวันนี้
ขอบคุณขอบใจขอบพระทัย thank you
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ แล้วไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมสำหรับผมวันนี้ไอซ์พาริสและน้องไดซ์ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย
โมนาลิซา
Yeah.
ต้องการให้ครอบครองเธอเธอเธอแค่เพียงผู้เดียวโอ้โอ้มามาโมนาลิซาแม้ความเป็นจริงฉันได้แค่มองมองมองเธอเพียงผู้เดียวมาโมนาลิซา
Yeah.
ฟังอีกแล้ว that I kiss you
Can you not see what I can't be แต่ที่ฉันมีอยากให้เธอรู้
ไม่เป็นไรเราก็เจอกันงานหน้า
เอ้
โอ้ hell ช่วยทีฉันคิดถึงเธออีกแล้วเธอบ้าฉันคงต้องทำไง Oh hell yeah หากวันนี้ได้พบกันใหม่ Oh เธอนั้นเจอจริงๆได้ไหม Girl, you are the one for me. I'll get to you tonight. I am only one of many. ต่อให้มีกำแพงของผู้คนปิดกันเอาไว้ฉันจะขอลองดูสักที โอ้มามาโมนาลิซาฉันเพียงต้องการให้ครอบครอง
เธอเธอเธอแค่เพียงผู้เดียว Yeah โอ้โมโมโมนาลิซาแม้ความเป็นจริงฉันได้แค่มองมองมองเธอเพียงผู้เดียวมาโมนาลิซา
ได้ไหนถ่ายรูปกับกรอบรูปเราหน่อยได้ไหมถ่ายรูปกับกรอบรูปเราหน่อย้ได้ไหม
โอ
ถ่ายรูปกับรูปใหม่เราหน่อยกล้องนี้ฮะกล้องนี้ฮะ
อ่ะย่อไหมย่อไหม
ได้หันหลังมาหันหลังมา ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย เก็บทิชชู่หน่อยครับ แฟนๆถ้าเกิดใครอยากชูโปรเจกต์ชูได้นะครับใครอยากชูป้ายไฟชูได้เลยใครอยากชูอะไรชูขึ้นมาเลย
Yeah.
พร้อมนะฮะพร้อมนะฮะกล้องกลางนะฮะกล้องใหญ่นะ1 2 3เอ้ เรียบร้อยครับผมขอกล้องวิดีโอขอกล้องวิดีโออันนี้ขยับได้เลยไป เอ้ เฮ้เฮ้เฮ้ yeah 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 yeah
โอ้โมโมโมนาลิซา
ว่ายังไง
แม้ความเป็นจริงฉันได้แค่มองมองมองเธอเพียงผู้เดียวมาโมนาลิซา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
กลับบ้านดีเอ้ย
รักนะครับรักนะครับ
กลับบ้านดี
บ๊ายบายครับ
กลับบ้านดีๆนะทุกคน
ไม่ต้องเศร้าเดี๋ยวเราก็เจอกันอีก
เดี๋ยวก็เจอกัน
เดี๋ยวเราก็เจอกันอีก
ยังมีอีกหลายงานไปตามกันได้นะครับ ติดตามได้ที่ Schedule Dive เลยนะครับ โอเค
เย้ เปอร์เปอร์เปอร์พี่เทบ้างเปอร์
บีมบีมบีม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เหมือนเวฟ
เมื่อกี้เล่น wave เมื่อกี้เล่น wave เอาใหม่
ลง
ทุกคนลืมเมื่อกี้ไป เราแค่ลงนะ เราแค่ลง
ลงแล้วขึ้นนะ
แค่ลงนะ ไม่ต้องยกมือนะ บีบบีบบีบ 7 8 9
ขอบคุณครั
ขอบคุณครับ
บ ไปแล้วนะ
บ๊ายบาย
พร้อมกันมากพร้อมกันมาก
นี่ลาบีบหน้างาน
บ๊ายบาย
ไม่ต้องเศร้าเดี๋ยวเราก็เจอกันอีก
บ๊ายบาย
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 บ๊าย
บายครับพี่
บ๊ายบาย
ขอบคุณครับขอบคุณครับบ๊ายบายครับ